สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม wwe 2 k 2 4นะก็จะมาปวดล็อกการ์ด Galaxy o p ปอลเอมิสเตเรีโอจูเนีนี่เลยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเบียนกาบิเลเดี๋ยวไปซื้อครับก็ให้ใช้เป็นซีรีส์แบ็ a s ลสโอเคจำไว้นะก่อนซื้อเนี่ยต้องจำ การ์ดดีๆว่าเป็นการ์ดอะไรเดี๋ยวซื้อผิดมาเป็นเรื่องเป็นการ์ดอิมอร์ลนะการ์ดเขียวไปหมวดการ์ดเขียวอ่านี่ซีรีส์แบล็กแลสโอ้โหราคาสามหมื่นเก้าเลยเหรอเกือบสี่หมื่นอ่ะซื้อเลย เรียบร้อยมีการ์ดเล่นแล้วก็โอ้เป็นกติกาเทเบโิลแมทนะจะฟาโดโตดูจากรูปนี่เจอลรีาลิปลีแน่นอนอ่าต้องมาลุ้นอ่ะเจอการ์ด กาแล็กซีโอปอหรือเปล่าถ้าใช่นี่ลำบากการ์ดอีโมรอลนี่ก็การ์ดแบบไม่ได้ค่าพลังเยอะนะ74เองมาโอ้เจอแค่ลูบี้โอ้อุ่นใจ <laughs> เออดีหน่อยเอามาถึงตัวเหลืองอะไรวะ ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่โดนสักกีตเลยตัวเหลืองแหละแม่งโกงโอยโอุย้ยอุ้ยหูกระทืบทีตัวส้มเลยก็ยากอยู่นะเนี่ยทำเก้าสิบแต้มโอ้โห,โหมาเอาสิบห้าแต้มแรกสี่หายแล้ว อยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวทำแต้มครบค่อยไปหาโต๊ะแต้มสำคัญแต้มไม่ครบชนะก็เกอนะเฟลอ่ะยิบเก็กเอออุ๊ยบล็อกทันเสยเฮ้อแต้มแต้ม เบยแอนกานี่สายเฮลเวอร์เฮาก็ทำแกล็แอตแท็กบวกเฮฟวี่แอตแท็กไปเลยสิบครั้งถ้าทำครบก็จะได้เป็น60แต้มที่เหลือก็ใส่ซิกเนเจอร์กับฟินิชก็จบเดี๋ยวฟินิชเนี่ยใช้เป็นท่าจับฟาดโตไปเลยเอ้ยตรงนี้ไม่ได้อันตรายหลบจากโตก่อน อยู่ใกล้โต๊ะไม่ดีนะฟื้โยนยังไม่จบลังกาซะหน่อย <im iter> โอโ้ย <im iter> สาวเปียนี่ลีลาลีลาดีครับเอาอีกนี่รอบนี้พอละไม่ลังกาเดี๋ยวเดเหนื่อยแล้วก,การ์ดแม่งกา มาอัดไปเรื่อ,อยๆแก๊บกับเฮมวีผสมกันเดี๋วลบลบกันอยู่ใกล้โตไม่ได้อันตรายฮะร้อ,อยร้อยเดี๋ยวไม่ได้จะขึ้นโอ้ยเดี๋ยวเร็วร้อยเออฟืออมโยนตามนาม้ำ ก็ค่อยๆอ,อาไปนี่ท่าอะไรครับโอ้เป็นแบคเบเกอร์นะลีลาดีจัดคนมันมีลีลาเออโอ้อลีลานักโดนเตะรีเวิร์ดลงข้างล่างเลยเหรอตามจา่าเอาแต้มเหมือนเดิม แก๊ปฟเฮฟวี่ผัวยังไม่ครบอีกแต้มไม่ขยับตุ้มมาแล้วครับแก๊ปแอทแทคค็เหลือเฮฟวี่นี่เออต้องการจัดไปครับโอ้ยไอตัวแดงก็ได้นะตอนนี้เหลือสิบห้าแต้มสุดท้ายครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ก็ห้ามประมาทอยู่ดีมากางแต่ก็เสียวๆอยู่มาใส่เลยอย่ารีเวิร์ดไม่รีเวิร์ดงี้สวยทุ่มใส่โต้ดิแม่ไม่ถึงอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวุวยวยวย๊บไม่ทันแม่งดีเสยข้างหลังครับถ้าทุมา่มหน้าโดนโตแน่ ุยบล็ man. อกบล็อกแม่นแมนเออเอาสตาร์นแล้วแต้มครบแล้วงี้เสร็จดิจับลงโตจา้ารู้สึกว่าละมีสกิลนะแม่สตาร์นอยู่ก็หายสกิลได้เออเดือดเดๆๆดเดเดเด,ด,ดต้องระวังดีๆเลยมาอะไรอะเสยข้างหลังป่ะเสยเสยข้างหลัง โอ้แม่งไม่โดนโตเฮ้ยไม่จุดไฟนะไม่ต้องไม่ต้องฮาร์ดคอร์เน้นจบเอาโต้ตัวล่างก็ได้นะนี่ดูดิตายเปล่าตัวบนเสียววะไม่ได้วะรีเวิร์ดอีกเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าจ้าเผลอไม่ได้ครับ พลาดิีเดียวนี่แพ้ได้เลยนะมารอบนี้มันไม่มีสกิลช่วยละมันใช้ไปแล้วมามึงเสร็จทำเป็นฟินิชเชอร์ไปเลยนี่ฟอลล์เวสแลมใช่ไหมเรียบร้อยเออโอ้ยก็พอฟัดพอเวี่ยงหน้าแมตชนนี้ชนะครับสาวเปีย ไปรับการ์ดได้เลยถ้าไม่ใช่การ์ดลูบี้นะถ้าเป็นการล็กซี่โอปอนะน่าจะลำบากกว่านี้ครับเกินคาดนะเนี่ยเออโอเคครับได้มาแล้ว เดี๋ยวดูแบดเจ็ดกันอีกรอบนะการดใบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่มีไอ้แบดเจ็ดและเบอร์ลาวเซอร์อไว้สปอน่าไม่ตายที่เหลือก็พอได้เสียได้ไสีม่วงมันเยอะไปหน่อยสีทองอยู่สามอันอก็ประมาณนี้ละกันครับคลิปนี้ ก็มันก็ยากอยู่แต่ก็พอฟัดพอเวี่ยงกระบ,บอดนะถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเล่นอีเวนต์สองอันนี้แน่นอนเล่นคู่กันเลยนะในคลิปเดียวก็ปวดล็อกการ์ดอมิทีสนะการ์สีม่วงอนะเป็นลาเคลวโรติเกตดูแบตเจ็ดตามสภาพ การ์ดระดับล่างๆอันนี้ยิงหนักเลยครับการ์ดซาเวียร์วูดนะลูบี้การ์ดแดงอันนี้ยิงล่างเข้าไปใหญ่เลยตามสภาพเดี๋ยวล่าชมกันจะยากขนาดไหนนะของไอ้ลาเคียวเนี่ยจะเป็นแมตต์ฟอร์เขาอันนี้แวร์นะจับกดที่ไหนก็ได้ ของซาเวียวูนี่เป็นสตีลเค้กแมตต์โกงเหล็กก็ลอติดตามคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไปแนละ้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย